สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้นะคะ พามาชมบ้านไม้ติดแม่น้ำปิงค่ะ แปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรค่ะ บ้านเลขที่ สามหกเก้า นะคะ อันนี้ราคาเหมือนขายที่ดินเปล่านะคะ แต่ในที่ดินจะมีบ้านไม้ แล้วก็บ้านปูน แล้วก็อาคารห้องน้ำนะคะ รวมทั้งหมด สี่ หลัง เนื้อที่นะคะ สามร้อยสี่สิบแปด ตารางวา เกือบหนึ่งไร่เลย แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปชมที่ตรงที่ติดน้ำปิงนะคะ ตรงนั้นจะมีที่งอกอีก สองร้อย ตารางวา อันนี้จะเป็นบ้านไม้นะคะ คือไม้ที่ใช้จะเป็นไม้สักแล้วก็ปนไม้เนื้อแข็งนะคะ แต่ไม้ยังสภาพใช้งาน เอ่อ ได้อยู่นะคะ เราอาจจะต้องซ่อมแซมหรือว่าดีดไม้ยกพื้นไม้ให้มันสามารถใช้งานได้ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายค่ะ เงียบสงบ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะหลังสีเหลืองนี้จะเป็นบ้านปูนนะคะ เจ้าของ เอ่อ สร้างไว้เวลามาพักผ่อนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่หลังนี้ หลังนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ทำไว้อย่างดีแล้ว เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำในตัวค่ะ เอ่อ ที่เป็นแปลงนากับบ้านนั้นจะเป็นแปลงข้างๆนะคะ อันนี้จะสร้างห้องน้ำไว้สองอาคารค่ะ มีทั้งหมดสี่ห้อง อ่ะ หกห้องนะคะ ตรงที่รั้วกั้นนี้คือจะเป็นสุดเขตในโฉนดนะคะ แล้วก็หลังรั้วไปที่เห็นตรงนั้นสะพานคือเป็นสะพานแม่น้ำปิง หลังรั้วไม้ไผ่ไปนี่จะเป็นที่งอกไปชนแม่น้ำปิงนะคะ ตรงพื้นที่ตรงนี้เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ลงสิ่งปลูกสร้างถาวร นี่พาออกมาดู เดี๋ยวไปดู เอ่อมองจากด้านหลังนะคะ มาเข้าซอยด้านข้าง สะพานตรงนี้จะเป็นสะพานที่วิ่งข้ามไปฝั่งแม่แตงนะคะ เส้นน้ำปิงตรงนี้จะเป็นที่ที่บ้านเราเอ่อติดนะคะ แล้วก็ตรงที่เห็นเป็นพุ่มไม้ใหญ่ๆตรงนั้นค่ะ คือเนื้อที่บ้าน แล้วก็พื้นที่ด้านล่างน่าจะเป็นเรียกว่าเป็นที่งอกนะคะ สามารถทำเป็นชายหาดเดินลงมาเล่นได้ค่ะ อันนี้มาดูรายละเอียดบ้านเพิ่มเติมนะคะ เผื่อใครจะมองไอเดียออกว่า เอ่อ บ้านหลังนี้จะ จะใช้การยังไงต่อไปนะคะ ถ้าให้อยู่เลยก็ เอ่อ บอกอยู่ไม่ได้นะคะ คือตัวบ้านโทรมอยู่นะคะ แต่ว่าเนื้อไม้อะสภาพดี เราสามารถแกะรื้อมาสร้างใหม่ได้ หรือว่าจะคงเป็นสภาพเดิมก็ได้ค่ะ อาจจะให้ช่างมา เอ่อ ดีด แล้วก็ให้มันโครงสร้างแข็งแรง แล้วก็ทาลงแล็กใหม่สวยเลยค่ะ อันนี้ใต้ถุนบ้านแล้วก็อันนั้นเป็นครัวข้างในนะคะ อายุบ้านไม่นานนะคะ แต่เจ้าของซื้อไม้เก่ามาสร้างค่ะ แต่ปัจจุบันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ นานๆกลับมาที แล้วก็ตอนนี้แทบจะไม่ได้มาเชียงใหม่เลย ก็เลยอยากจะขายต่อนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมได้ที่ ไลน์ แล้วก็เบอร์ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ